นะเห็นผุครับเพื่อนๆครับ บวกน้ำปนๆด้วยครับโอ้โหเอี่ยมเอี่ยมเลยนะฮะโดนน้ำมาเอี่ยมเลย น้ำโจ้แจ๋วเลย ให้มันได้อย่างนี้นะฮะ บอกแล้วว่าความสะอาดเรายืนหนึ่งอยู่แล้ว เห็นผุผมเนี่ยสะอาดมากๆนะฮะ แต่รถผมเนี่ยจะเลอะหน่อยนะ <laughs> ลูกค้าท่านไหนสนใจนะฮะสั่งมาได้นะครับ สั่งมาได้นะหินผุนะ นี่ยั่วๆเลยครับผม แต่น้ำนี่ผมไม่ให้นะ เพราะว่ากว่าจะวิ่งไปถึงหน้างานก็หมดแล้วนะฮะ เอาแค่หินไปนะครับ นะอันนี้ก็เป็นปัญหาของผมแล้วฮะว่าผมจะขึ้นบ่อไหวหรือเปล่านะครับทุกคนนู่นบ่อมันชันมากเลยนะ ฮะนู่นนะครับขึ้นไปอย่างนู่นเลย เมื่อวานฝนตกหนักหนักมาก ๆนะครับ เดี๋ยวผมกดเดียวก่อนดีกว่า ขับเคลื่อนสี่ล้อก่อนนะครับ ขึ้นไหวไหม ซัดเกียร์หนึ่งเลยนะฮะ มาดูกันว่าเราจะไหวไหมจะไหวไหม ซัดหนึ่งขึ้นไปเลย ได้อยู่ได้อยู่ครับทุกคนครับได้อยู่นะ อาจจะมีลื่นนิดๆนะครับ นี่ ว้าว เบิ้ลหนึ่งจังหวะเบิ้ลสับ เบิ้ลตัดสับระเบิด เอิดเอิดไหวไหม ไม่ไหวนะเพื่อน นะไม่ไหว รอนู่นนู่นนู่น slow slow เหลืองนู่น นู่นมาแล้ว นี่ ฆ่าตัวตายครับเอาน้ำขึ้นมาฮะ อันสุดท้ายครับขึ้นไม่ไหวจ้อยฮะเฮ้ยโหเธอหวานเจี๊ยบเลยทีนี้ นะ slow เหลือง มาแล้วครับ slow เหลืองครับผม นอน ต้องพึ่งเขาแหละต้องพึ่งเขาแหละ มาแล้วมาแล้ว ใส่เกียร์รอเลย ไม่อยากฝืนนะ ก็ฝืนไปเดี๋ยว ยางหมดดอกครับทุกคนยางแพงนะช่วงนี้ เสียตูดให้สโลเหลืองอีกแล้วไป ไป อ่ะขึ้นได้เรียบร้อยแล้วครับเพื่อนครับ ถ้าไม่มีสโลเหลืองเนี่ยบอกได้เลยว่า เรียบร้อย ตรงนี้แห้งนะฮะตรงนู้นไม่แห้งนะตรงนู้นเปียก ว่าสโลเหลืองที่นู่น ไม่กล้าเปลี่ยนเกียร์เลยกลัวถอน <laughs> กลัวถอนกลัวถอน แต่ไม่น่าจะมีอะไรผิดโผแล้วครับทุกคนขึ้นได้แล้วแหละ ตรงนี้มันแห้งนะครับ พากันตักน้ำขึ้นมาลดทางนะคันสุดท้ายก็เลยเรียบร้อย หวานเจี๊ยบเลยหวานเจี๊ยบ